ตำนานโรคระบาดสิ้นสุด
ผมว่าเรื่องนี้หลายคนรอคอยอยู่
อืมเป็นยังไงบ้างคะพี่ตำนานโรคระบาดสิ้นสุดนี่มันเป็นตำนานของโรคระบาดในยุคไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่ยังไง
อ่า
คือผมอันนี้ผมก็รับฟังมานะครับผมไม่รู้ว่าจริงเท็จยังไงก็เล่าให้ฟังว่ามันเป็นตำนานละกันแ
ค่ะ
ครับ
ต
เออ่
มันดันมาเชื่อมโยงกับโควิดตอนนี้ครับ
เอาอ่ะโหต้องเอาปากกากับกระดาษมาจดด้วยไหม้
วิ โอ ยโอเค
มาพี่บีตั้งใจเลย
เริ่มเลยค่ะพี่บี
ครับก็อาจจะออกชื่อเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่ว่ามันเรื่องแล้วคือถ้าใครลองไป
ครับ
search ดูผมว่าอาจจะเชื่อมโยงไปแล้วก็ไปเจอก็ได้
อืม
อืม
ก็มันเป็นเรื่องของพระตำหนักหนึ่งนะฮะอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
ครับ
ไม่ได้ไกลมากก็พระตำหนักนี้เป็นที่ประทับเป็นวังของพระองค์หนึ่งแล้วกัน
อืม
<laughs>
นะ <laughs> แล้วก็พระตำหนักเนี้ยก็คือในสมัยโบราณเนี่ยก็คือ ถ้านับเวลาเนี่ยความประหลาดมันอยู่ตรงที่เวลาเนี่ยแต่ว่าเอาคร่าวๆก่อนว่าพระตำหนักเนี่ยนะฮะอยู่ในกรุงเทพเนี่ยแหละ
อืม
ถูกยกหรือถูกย้าย มาจากในวังหลวง
ค่ะ
อืม
เอามาไว้ที่ที่หนึ่ง
อืม
เพื่อให้ท่านผู้หนึ่งมาประทับแล้วก็วางแผนที่จะสร้างพระราชวังขึ้นมาอีกหนึ่งพระราชวัง
อืม
อ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เป็นชื่อที่เหมือนดึงมาจากที่ ในพระราชวังใหญ่เนี่ยแหละ
อืมอืม
แล้วก็มาใช้ที่ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่พอลาพระองค์ผมไม่รู้ใช้ราชศัพท์ว่าอะไรคือตัดผมอ่ะแล้วก็จะไปอาบน้ำล้างตัว แล้วก็พระตำหนักเนี่ยก็จะอยู่ริมน้ำ
อืม
อืม
แต่เดิมที่อยู่ภายข้างในก่อนที่จะย้ายมาก็อยู่ริมน้ำเช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็ตอนหลังก็ถูกเปลี่ยนชื่อมาทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะครับทุกวันนี้
อืม
อืม
แล้วก็คือตรงเนี้ยก็เป็นเรื่องราวของผีท่านหนึ่งซึ่งผีท่านเนี้ยบอกว่าจะคุ้มครอง ดูแลรักษาพระองค์ท่าน
อืม
ตลอด
ครับ
ประมาณนี้นะแต่แล้วเนี่ยมันก็มีเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นที่เป็นเรื่องเล่านะที่เป็นเรื่องเล่าที่ผมรับทราบมาเฉยๆแต่จริงเท็จเนี่ยเราอ้างอิงไม่ได้เลยนะครับ
อืม อ่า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 
ค่ะ
ก็คือบอกว่าพระตำหนักเนี่ยเป็นพระตำหนักอยู่ริมน้ำนะฮะเอามาจากในพระราชวังเสร็จแล้วเนี่ยก็คือมีเรื่องราวว่า ท่านย้ายมาที่เนี่ยในช่วงวันเวลา เมื่อ100ปีที่แล้วเป๊ะๆเลย
อืม
อืม
ก็คือเริ่มต้นตอนที่ย้ายมานะฮะคือไม่มีหลักฐานเป๊ะ 100% นะว่าวันที่ย้ายมาเมื่อไหร่แต่มันตรงกับช่วงเวลาประมาณช่วงมีนาเมษา
อืม
ของปี2463
อืม
อืม
2463ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โควิด -19 แพร่อย่างเป็นทางการก็คือช่วงเวลานั้นปี 2563
อืม ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยก็มีตำนานบทหนึ่งบอกว่า เป็นเรื่องที่ผีตนนั้นน่ะที่คุ้มครองดูแลท่านอยู่เล่าให้ฟังบอกว่าอีก100ปีข้างหน้าแปลว่า2563ในช่วงเวลาเดียวกันจะมีเรื่องโรคระบาดรุนแรง
อืม
หาทางรักษายาก
อืม
ฆ่าชีวิตคนไปมากมาย
อืม
จะไปพีคที่สุด คือสูงที่สุดในช่วงเวลาวันที่22สิงหา2564
อุ้ย
เขาว่ากัน
อืม ค่ะ
อืม
นะเพราะว่าวันที่เหมือนมีการบันทึกว่าพระองค์น่าจะมาเสด็จมาประทับนี่ก็คือ22สิงหา2463
อ่า
ก็คือ100ปีพอดีแล้วก็บอกว่าบวกไปอีกปีนึงก็คือเป็นสิงหา2564เนี่ยจะเกิดแบบพีคที่สุดของประเทศไทย
ครับ อืม
เขาว่าอย่างนั้นนะ
ครับ
ในตำนานเขาบอกไหมคะว่าพีคที่สุดเขาขยายความไหมคะว่ามันพีคที่สุดยังไง
ก็พีคแบบว่าทุกอย่างมันพังมันล่มสลายมันแบบควบคุมไม่ได้อะไรประมาณนี้
อืม
ผมว่า
อ๋อ
อืมอ่ะ
โดยประมาณนั้นเลยแล้วก็คือบอกว่ามันจะต้องใช้เวลาไปอีก
ครับ
ในระดับหนึ่งก็คือมันจะไปตรงหรือว่าไปดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัด นะฮะก็คือช่วงเมษายนปี2564เอ้ย2565
อืม
โห
อืม
12เดือน
ครับซึ่งมันแปลกที่ว่ามันเป็นตำนานที่เขาบอกว่าผีตนเนี้ย
ค่ะ
มาบอกว่ามันจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้สั่งเอาไว้ให้มี เรียกว่าเป็นอะไรดีเรียกว่าเป็นเทวดาคนหนึ่งแล้วกัน
อืม
ให้คอยคุ้มครองดูแลประเทศต่อ หลังจากที่ผีตัวนี้จะไม่อยู่ละ
อืม
แล้วอีกประมาณ100ปีข้างหน้า100กับบวก1ก็คือเป็น2564เนี่ยก็ให้เทวดาตรงเนี้ยมาช่วยปัดเป่าในตำนานเขาว่านั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้ดำรงอยู่ที่เรือนหรือพระตำหนักหลังนี้ ซึ่ง
อืม
อืม
ความหมายคือหมายถึงว่าอีกนิดเดียวอีกประมาณเดือนหน้า
ค่ะ
มันจะพีคสุดๆใช่ไหมครับพอพีคสุดๆแล้วเนี่ยตามตำนานก็เทวดาคนนี้จะมาแล้วก็อยู่ที่พระตำหนักนี้
อืม อืม
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อย
ใช่ครับมันก็จะเป็น curve ค่อยๆลงแล้วช่วงประมาณเมษาจริงๆวันเนี่ยเขาบอกนะซึ่งแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะว่าเชื่อได้ขนาดเขาบอกวันที่8เมษา2565เนี่ย
อืม อืม โอ้
คือเทวดาในความหมายเขาเนี่ยก็คือผมไม่แน่ใจว่าความหมายเทวดาเนี่ยมันแปลว่าเทวดาจริงๆหรือแปลว่าวัคซีนอะไรผม
รอเลย ค่ะ
ๆอืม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 
ก็ไม่รู้นะ
ครับพี่บี
พี่บีค่ะแล้วผีตนนั้นเขาได้บอกไหมคะว่าในระหว่างที่เรากำลังรอความวิบัติครั้งยิ่งใหญ่22สิงหาเราทำอะไรได้บ้างคะ
ใช่
เออ
คืออันนี้ไม่ได้ในบันทึกไม่ได้มีบอกมาแค่เนี้ยเพราะว่า
อืม
ผีตนนั้นเนี่ยคือเขาตามเสด็จของพระองค์นี้อยู่
อืม
คนเดียวแล้วก็พอจบแล้วเนี่ยเขาก็ไม่อยู่ละ
อ
อืม
ื ม
เพราะฉะนั้น
ทำนายไว้ก่อนไป
สิ่งที่ ใช่ประมาณนั้นเขาเป็นเรื่องเล่ากันซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าใครเล่าหรือว่าใครบันทึกอะไรเงี้ยเชื่อได้ขนาดไหนก็ไม่รู้แต่ว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่มันผ่านตาเราก็เลยเก็บมาเล่าให้ฟังแล้วก็คือจริงๆพระตำหนักเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่มีเป็นเรียกว่าเป็นพระองค์ไม่ใช่เป็นองค์ผีองค์นั้นเนี่ยที่คนชอบไปกราบไหว้
ครับ
นับถือกันซึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วอยู่ที่เรือนนี้
อืม
ถ้าไปให้นิดนึงว่า
ผมมีชื่อละผมมีชื่อละ
พระตำหนักเนี้ยก็จะมีชื่อเป็นเทวดาเป็นเทวดาเป็นแบบเทวดานางฟ้าบางอย่างนะจะถูกเปลี่ยนชื่อมาใครไป
อืม
search ดูเนี่ยเวลาวันมันจะตรงกันเป๊ะเลย
อืม
แล้วโทษนะคะอันนี้เอาเท่าที่พี่บีตอบได้นะว่าอันนี้คือพี่บีฟังมาจากไหนคะ
ก็คือมีถ้าไป search ใน Google เนี่ยมันจะมีประมาณ สัก 60-70% ที่ผมเล่าเนี่ยแหละ
อืม
ครับ
มันก็จะเป็นมันเป็นถูกบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์อยู่แล้ว
อืม
แต่ไอ้ส่วนเพิ่มเติมที่แบบว่าบอกมีที่มีผีเล่าให้ฟังเนี่ย
อืม
ก็มีตำนานบทหนึ่งที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาบอกว่าเขามีบันทึกที่ถูกบันทึกไว้ในสมัยพระองค์ท่าน
อืม
แล้วก็ตรงสืบต่อกันมาก็จะเป็นแบบดูเก่าๆแล้วก็จะแบบว่าไม่ได้มีแพร่หลาย
อืม
แบบ Google อาจจะไม่เจออะไรเงี้ยนะครับไม่แน่อาจจะ
ครับอืม
Google เจอก็ได้ก็ต้องลองดูอะไรเงี้ย
ลองว่าฝากถามพี่บีหน่อยได้ไหมว่าไอ้หนักเนี่ยมันคือมันจะไปกว่านี้อีกเยอะไหมฮะ
คืออันนี้คือผมไม่ได้ทำนายอะไรนะอย่างที่บอกผมแค่เล่าให้ฟังว่ามันคือมันเห็นกันอยู่อะครับว่า
อืม
ตอนเนี้ยไอ้เรื่องโรคระบาดนี่เรื่องหนึ่ง
อืม
แต่ว่าผลกระทบของมันรุนแรงมากคือเนาะปากท้องของผู้คนใช่ไหมครับ
อืม
อ่าใช่
ไม่มีกินกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยโอ้มันแย่มากเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดมันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่พอเรามันไม่ไหวใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็ต้องเกิดความรุนแรงอะไรสักอย่างหรือแบบอย่างน้อยคือเราก็จะเห็นสภาพที่มันแย่มากๆมีคนอดตายมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
มันเห็นได้ชัดอยู่แล้วว่าหน้าตอนนี้คือปลายเดือนกรกฎาคมละสิงหากันยาตุลาพวกช่วงปลายปีนี้คือแย่แน่นอน
อืม
เออ
มันหนีไม่พ้นนะ
อืมเข้าใจเลยครับเพราะว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้ไงใช่ไหมเราก็ดิ้นรนกันไปแล้วก็รายได้ที่เรามีอ่ะผมว่าเงินเก็บน่าจะหมดกันหมดทุกคนแล้วแหละตอนเนี้ยตอนนี้ไม่เหลือเก็บแล้วล่ะ
มันเป็นผล มันโดนกระทบทุกคนอยู่แล้วครับมันไม่มีใครในโลกนี้ไม่ได้รับผลกระทบใช่ไหมครับ
อืม
อืม
มีอะไรที่พวกเราสามารถช่วยพี่บีได้มั่งฮะที่บางคนอาจจะแบบไม่ได้มีเงินเยอะมากมายเพราะตอนนี้ก็ประคับประคองครอบครัวก็แย่อยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากทำบุญอยากแสดงออกอยากช่วยเหลือเงี้ยพี่บี
ครับก็คือผมก็เป็นช่องทางในการเป็นสะพานบุญที่เป็นตัวแทนของหลวงพ่อลงกฎนะครับให้ไปช่วยเหลือผู้คนที่ได้รับ ความทุกข์จากโควิดในรูปแบบต่างๆถ้าใครมีเงินอยากจะช่วยเรื่องเงินก็ยินดีใครมีของแล้วจะไม่รู้จะไปไหนแล้วอยากจะให้เราเป็นคนส่งต่อไปให้เอาไปบริจาคเอาไปให้โรงพยาบาลสนามเราไปให้ชุมชนเนี่ยก็ส่งมาได้
ครับ
บอกได้หรือใครอยากจะทำข้าวผัดกะเพราเพื่อที่จะให้เราไปส่งให้ก็บอกเราเดี๋ยวเราทำให้เราไปส่งให้
อืม
ได้หมดเลยอุปกรณ์การแพทย์ก็ได้ส่ง
อืม
อืม
มาส่ง PPE มาส่งหน้ากาก N95 มาเราไปส่งให้ได้
อืม
ครับ
ใครจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์เป็นเครื่องมาเลยหรือสมทบนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
ถ้าไม่สะดวกเลยก็ไม่เป็นไรครับอนุโมทนาสาธุในสิ่งที่เราทำแล้วก็ช่วยบอกข่าวสารดีๆว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็บอกต่อๆกันว่าเอ้ยตอนนี้มันมีงานตรงนี้นะอะไรเงี้ยใครเผื่อจะไปถึงมือถึงหูคนที่เขาช่วยได้เงี้ยก็ช่วยกัน
ค่ะ
อืม